สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับนุ่นนะคะ และในคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะมารีวิวนะคะ รถคันนี้เลยเนาะเป็น Toyota Altis นะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของราคาขายนะคะ คันนี้เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าคะฟังดีๆนะคะ รถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ด้วยนะ บอกเลยว่าใครที่กำลังหารถนะคะที่ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานใช้ในระยะยาว และที่สำคัญผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ นุ่นแนะนำเป็นคันนี้เลยมาเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะพาดูนะคะ รอบๆตัวรถเลยตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังนะคะ และเราก็จะไปดูออปชันภายในตัวรถกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก อี นะคะ ซี เอ็น จี เนาะคันนี้นะคะเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ ทุกอย่างติดตั้งมาตั้งแต่การผลิตเลยนะคะ เป็นแก๊สที่ ผลิตมาตั้งแต่เริ่มต้นนะ ไม่ใช่เจ้าของคนเก่านะคะ เป็นผู้ติดเนาะ อันนี้คือสามารถนำไปเช็คที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมสองเส้นแบบนี้นะคะ โฉมนี้เขาเรียกกันภาษาบ้านๆเลยนะ เป็นโฉมหน้าแบนเนาะ มาดูในส่วนของโคมไฟกันบ้างนะคะ ซึ่งโคมไฟของคันนี้เนาะจะได้เป็นแบบ multi reflector นะคะ ซึ่งอัลติสนะคะนุ่นบอกเลยว่าช่วงล่างแน่นๆแบบนี้นะคะเกาะถนนเป็นอย่างดีและที่สำคัญนะคะ เป็นรถแบรนด์ตลาดที่คนไทยนะคะเลือกใช้นะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าทนจริงๆนะคะคุณลูกค้า และที่พลาดไม่ได้ยิ่งกว่านั้น คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยนะ รถสิบกว่าปีนะคะ นี่เดี๋ยวนุ่นเอาฉลากให้ดูเลยดีกว่าว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แสนเจ็ดเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้านี่นะคะเพชรยนต์ของเรานะคะ รถทุกคันที่ตั้งขายนะคะ จะต้องมีฉลากรถยนต์นะคะ นี่เป็นยี่ห้อรถราคาปีผลิตเลขไมล์พวกนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าทุกอย่างนะคะ เราจะต้องมีการชี้แจงให้คุณลูกค้าทุกท่านให้ทราบถึงรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถนะคะอ่ะเราไปดูส่วนอื่นของตัวรถกันบ้างนะคะว่าคันนี้นะคะโอ้โหอัลติสผ่อนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ คุณลูกค้าล้อของคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ จากศูนย์ Toyota นะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ในส่วนของยางคันนี้นะคะ นี่ได้ยางสัปดาห์ที่ แปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด เป็นยางบริดจสโตนทั้ง สี่ เส้นนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เปลี่ยนมานะดอกยางคือยังไม่ได้มีการใช้งานนะคะ คือแบบว่าถึงจะใช้ก็คือใช้งานน้อยจริงๆนะอันนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนนะคะ แล้วก็การใช้งานคือ น้อยจริงๆ ผ่อน สี่พัน คุณลูกค้า ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ราคาที่แบบใกล้ๆเคียงกันนะคะ นุ่นแนะนำเป็นอัลติสเลยดีกว่า กันแดด กันฝน กันลมนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ ผ่อนสบายๆเลย มา กระจกมองข้างของเขาเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่มีไฟเลี้ยวเสริมมาที่กระจกมองข้างเนาะ มีสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลย อ่า ในส่วนของคันนี้มีติดสเกิร์ตด้านล่างมาแล้วนะคะ คุณลูกค้า โอ้โห รถปี สิบเอ็ด ติดสเกิร์ต ดูดี ดูหล่อ ดูสวยไปเลยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว E เนาะ นี่นะคะ มีเสียงนะคะ สัญญาณการขโมย โอ้โห อันนี้นะคะ มาจากศูนย์ Toyota เลยนะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีสัญญาณการขโมยนะคะ คุณลูกค้าปลอดภัยไว้ใจ สบายใจหายห่วงเลยนะคันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันนะคะ ว่าการออกแบบอัลติสนะคะ ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วของเขานี่ บอกเลยว่าเขาก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาตรงที่ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ดวงใหญ่โตแบบนี้กลมๆแบบนี้ โอ้โห ดูดีนะ นี่ของเขาตั้งแต่รุ่นนี้นะคะ การเชื่อมต่อไฟท้ายของเขาทั้งสองข้างนะคะ จะเชื่อมต่อด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota นั่นเองนะคะ และนี่นะคะ เป็นตัวรุ่นของเขาเนาะ หนึ่งจุดหก อี นะคะ ซี เอ็น จี ย้ำอีกครั้งว่าเป็น ซี เอ็น จี โรงงานตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะคะ มา เดี๋ยวนุ่นก็จะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านหลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ มา ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ของเขานะคะ จะค่อนข้าง อ่ะ นี่นะคะ ประหยัดนิดนึง เนื่องจากมีการติดแก๊สโรงงานนะคะ นี่อยู่ด้านในนี้เนาะ ถามว่าพื้นที่เป็นยังไงบ้างก็คือกำลังดีนะคะ นุ่นคิดว่านะ ก็คือสามารถเก็บของได้พอสมควรนะคะ ด้วยกับอัลติสนะคะ เป็นรถที่แบบ body ค่อนข้างกว้างนะ นั่งได้แบบสะดวกสบายกันเลย ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรอง ซึ่งบอกเลยว่านี่นะคะ เป็นยาง Bridgestone ยางอะไหล่สำรองอันนี้นะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะ ดอกยางไม่เคยแตะพื้นอย่างแน่นอน มีในส่วนของแม่แรง ถุงเครื่องมือเตรียมมาให้พร้อม โอ้โห ฉุกเฉินฉุกเฉินแบบนี้นะคะ มียางอะไหล่สำรอง อุปกรณ์สำรองครบแบบนี้นะคะ สบายใจหายห่วงเลย เรามาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ นี่เนาะ น็อตเดิม สีเดิมแบบนี้ไม่มีการขยับนะคะ แปลว่าด้านท้ายไม่มีการชนมาก่อนนะคะ นี่เนาะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota นะคะ ประทับมาในส่วนของฝากระโปรงท้าย แปลว่าอันนี้ของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แปลว่าท้ายคันนี้ไม่ได้มีการชนหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาอย่างแน่นอน มา มาในส่วนของขอบยางกันบ้างนะคะ ขอบยางด้านท้ายแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะ โอ้โห คือบอกเลยว่า เหมือนเพิ่งเปลี่ยนให้นะ เหมือนรถใหม่เลย สีเดิมๆด้วยคันนี้สภาพ สวยจริงและที่สำคัญนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มากเลย มาเดี๋ยวนุ่นนะ ก็จะพาไปดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าการออกแบบภายในของเขานะคะ เป็นอย่างไร นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงประตูตรงนี้ก่อนเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะควบคุมด้วยแบบโทนสีครีมนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้เนาะ นี่เมื่อเปิดประตูเขาจะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเนาะ กระจกนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้เฉพาะคนขับนะ นี่นะคะมาในส่วนของตรงนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่บอกปริมาณนะคะว่าแก๊สนะคะมีปริมาณเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้าง อันนี้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ มา อ่า นี่นะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมว่า อันนี้นะคะ นี่มีมีสองจุดนะคะ ก็นี่คือปริมาณของแก๊สที่มีอยู่ณตอนนี้เนาะ อ่า ในส่วนของพวงมาลัย อันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะคะ
ไม่ไม่ดูเลขมา ต่อเลย
มาในส่วนของเลขไมล์นะคะ นุ่นอยากให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะคะ รถ สิบ ปีกับเลขไมล์แสนเจ็ดเฉลี่ยประมาณปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์คือน้อยจริงๆนะคันนี้โห เหมือนขับไปแล้วจอดยังไงก็ไม่รู้นะ คือแบบการใช้งานน้อยนะคะ สภาพยังดีอยู่มากๆเลยนะคะ มาแล้วเดี๋ยวมาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งนุ่นก็จะเห็นนะคะว่าคอนโซลด้านหน้าของเขานะ ก็จะเป็นแบบสีครีมตกแต่งกับสีดำแบบนี้นะ มันจะดูอารมณ์แบบ two-tone นะคะ สีเนาะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องแอร์นะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ อยู่ตรงกลางไว้แบบแตะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สามารถฟังซีดีได้ สามารถฟังวิทยุได้นะคะ ทุกอย่างการใช้งานได้สมบูรณ์เป็นปกติทุกอย่างนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ได้เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับด้วยมือไปเลยเนาะ ในช่องนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่นะคะ ช่องเก็บของเล็กๆแบบนี้นะคะ ช่องจ่ายไฟตรงนี้ด้วย คันนี้นะคะก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายๆเลย มาใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้ถึงสองจุดนะคะ พนักวางแขนตรงกลางนะคะ เก็บสัมภาระได้ด้วย โอ้โห มา คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว อี นะคะ ได้เป็นเบาะหนังแล้วคุณลูกค้า เบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆ และเนี่ยนะคะ ภายในของเขาคือจะบอกว่ากว้างนั่งได้สะดวกสบาย เบาะนี่คือแบบนิ่มๆนะคะ ดูใกล้ๆเลยว่าเบาะสภาพยังดีอยู่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนฉีกขาดหรือว่าเปื้อนเปื้อนแต่อย่างใดเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่ามาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันแล้วนะคะ ซึ่งนี่นะคะบอกเลยว่าคือด้วยกับด้านหน้าตรงนี้นะคะ ปรับเบาะมาสุดแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยกับภายในของเขายังกว้างอยู่เขานุ่นยังไม่ติดนะคะอันนี้นุ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนาะนี่คือแบบนั่งได้อย่างสบายนะ ด้านหลังคือนั่งสามคนนี่แบบกำลังดีนะคะ และด้วยกับความสูงเพดานด้านในนะคะ คือเพดานด้านในนี่ค่อนข้างสูงกำลังดีนะ คือแบบศีรษะไม่ติดเพดานนะคะ ภายในคือเนี่ยกำมะหยี่ทุกอย่างไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยนะคะ สภาพดีจริงนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ นุ่นบอกเลยว่า ประหยัดงบประมาณมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งจะต้องเปิดจากภายในตัวรถนะ จะอยู่ข้างขวามือนะคะของผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ มาในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าจะสังเกตได้ว่านะคะ มีการแยกเชื้อเพลิงนะคะ เป็นสองทางนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเชื้อเพลิงได้ทั้งเบนซินแล้วก็ ซี เอ็น จี นะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ นี่เขาแยกเป็นสองระบบแบบนี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ผลิตจากโรงงานตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ลูกค้าปลอดภัยได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างอันนี้สามารถนำเช็คศูนย์ได้ตลอดนะคะนี่เน้นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะะดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะคะ นี่น็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะนี่ อันนี้นะคะเป็นคันเดิมๆแบบนี้นะคะ มีรอยสติกเกอร์ทุกอย่าง อันนี้คือของเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีการขยับหรือว่าเปลี่ยนมาก่อนนะคะ ซึ่งแปลว่ารถไม่ได้ชนหน้าอ่านี่คือให้ดูกันง่ายๆไปเลยเนาะ เน้นรถเดิมๆแบบนี้นะคะ โอ้โห รถสิบปี สภาพเดิมแบบนี้หายากนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะน็อตไม่มีการขยับนะคะ นี่ไล่มาเลย สติกเกอร์แบบนี้ และที่สำคัญนะคะ รถสิบปีแผ่นกันความร้อนยังอยู่ สภาพยังดีแบบนี้ คือนุ่นจะบอกว่า เมื่อแผ่นกันความร้อนยังดีอยู่อย่างนี้นะคะ แปลว่ารถใช้งานน้อย นี่นะคะ สติกเกอร์มอกอ่ะและนี่ ให้เห็นเลยว่า Toyota ประทับตาที่ฝากระโปรงแบบนี้ ยังไงก็เป็นของเดิมของแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าลูกค้านะคะที่เลือกซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ สบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่ารถทุกคันของเรานะคะ ที่คัดเลือกเข้ามานะคะ บอกเลยว่าคัดรถสวยนะคะ คุณภาพเกรด เอ อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นรถสองระบบนะคะ ก็คือทั้งเบนซินแล้วก็ ซี เอ็น จี นะ ไว้ให้ลูกค้าได้ใช้ทั้งสองทางเลือกนะคะ ด้วยกับตอนนี้มีการน้ำมันขึ้นเนาะ อ่ะ เราก็เก็บไว้เป็นคันนี้ไว้เป็นในรถในดวงใจกันบ้างนะคะ อ่ะ และคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตั้งขายอยู่ที่ สอง แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเพชรยนต์ของเราให้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ